อ่ะตอนนี้มาเข้าเรื่องนี้ดีกว่าพี่กิจกรรมของหนุ่มน่ากิน
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะอยากจะบอกว่าหนุ่มน่ากินของเราก็ได้ปิดปิดการแบบโหวตไปแล้ว
เปิดโหวตไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานซึ่งเมื่อวานได้อยู่พี่นุชชีด้วยล่ะ
อ่า
ซึ่งเราก็รู้แล้วล่ะว่ายอดประมูลเนี่ยมันสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะสาวๆแต่วันนี้เราก็ได้รับการ
ค่ะ
confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า
อืม
ผู้ชนะที่จะได้ไปนะคะทานข้าวกับหนุ่มเต๋า AF8 เนี่ยมียอดประมูลสูงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
คือสูงมากอะตกใจอะ
รู้ไหมเท่าไหร่
ห้าหมื่นสองพันสามร้อยบาท
ห้าหมื่นสามพัน มันเยอะมากเลย
เฮ้ยขอตังค์นิดนึงนะบ้า
<laughs> ซื้อกระเป๋า
ต่อแต่เขาไม่ได้ขอไม่ได้สิเพราะว่าเขาต้องไปกินข้าวแล้วก็ไปทำบุญกันนั่นเองนะคะที่ส่งเคราะห์นะคะเด็กพิการทางสมองและก็ปัญญาหญิงนะคะบ้านราชวดี
กับทำบุญเออ ใช่นะคะแล้วก็จะไปทานอาหารด้วยกันด้วยนะครับที่
นั่นเองค่ะ ส่วนทิพย์
สวนทิพย์ซึ่งเขาก็จะเป็นยังไงไม่รู้อยากรู้ว่าเขาทำไมถึงยอมเสียเงิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะคะเพื่อไปกับหนุ่มเต๋าเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเขากันนะ
ค่ะ ซึ่งเขาอยู่ในสายของพวกเราแล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งคู่เลยนะไม่ว่าเป็นคุณเต๋านะเออไม่ว่าเป็นผู้โชคดีนะ
สวัสดีค่ะ มีเต๋าด้วยใช่ไหม สวัสดีค่ะเต๋า
สวัสดีครับผมเต๋า
สวัสดีครับ
AF แปดครับ
อ้าวยังไงเนี่ยคนไหนกันแน่เนี่ยงงละเสียงเหมือนกันเลย
อ่ะไว้ไปเฮ้ยจะไปเฮ้ยเฮ้ยเออ งั้นเดี๋ยวขอเดี๋ยวเต๋ารอแป๊บนึงนะขอคุยกับปูก่อนนะ <laughs> ทิ้งศิลปินว่ะ
โอเคครับได้ครับ
ทิ้งศิลปินเลย
เฮ้ยคืออยากรู้อ่ะคุณปูคุณปูรวมกวนกันมาประมูลเนี่ยทั้งหมดกี่คนคะ
อ๋อคือตอนแรกเนี่ยผมประมูลคนเดียวครับแต่ตอนเนี้ย
ค่ะ
concept เนี่ยเป็นต้องเป็น lady ใช่ไหมครับก็เลยตอนเนี้ยพอประมูลได้ก็เลยไปหาเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมารวมด้วยประมาณห้าคนครับ
ต่อห้าคนแล้วเป็นไงรู้สึกยังไงกับการที่เราได้ประมูลเป็นผู้ชนะในครั้งนี้
อ๋อ
ดีใจมากครับยังยังกับอ่าจะได้ไปกินข้าวกันนี้จะคุณเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้
แหมคุณเต๋าก็เหมือนคล้ายๆนะแหมเป็นได้
เออ แล้ว
อ๋อเหรอครับ
อยู่
แล้ว
อาจจะหลอกกว่าด้วยเอ้ยไม่รู้
เอ้ ย <laughs> แล้วคุณเต๋าแล้วคุณเต๋ารู้สึกยังไงที่คุณปูเนี่ยทุ่มทุนสุดตัว ห้าหมื่นสองพันสามร้อย บาทในการประมูลเพื่อไปทำบุญแล้วก็กินข้าวคุณเต๋า
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่มาร่วมทำบุญกับเต๋านะครับผมแล้วก็ ไปกินข้าวด้วยกันนะครับรู้สึกดีใจมากเลยที่ประมูลมูลค่าสูงเหมือนกัน ห้าหมื่นสองพันสามร้อย บาทเลย
อ๋อ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มมากครับผม
โอ้โห
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะถามคุณปูดีกว่าว่าตอนที่ส่งมาเนี่ยส่งมากี่ครั้งอะ
อ๋อ
หัวเราะกิ๊กกักคืออะไรส่งมากี่ครั้งไหนเล่าสิ
คือคือตอนแรกเนี่ยส่งส่งมาทั้งหมดประมาณอ๋อก็สามครั้งครับ
สามครั้ง
สามครั้งสามครั้งได้เลยอะ
โอ้เลิศ
เพราะว่าเงินประมูลสูงมากเหมือนกันอะ
พอเท่าที่รู้เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นยอดของคุณปูในห้าหมื่นตอนนั้นก็สูงอยู่แล้วนะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นกว่า
อ่า คือพลอยจำได้เลยเพราะว่ามีวันวันอังคารค่ะที่ที่เอ่อตอนแรกอยู่ประมาณ
อืม ค่ะ
แปดพัน
อ่า
อยู่ดีๆกำลังทำรายการอยู่ขึ้นมา
ก็กระโดดไป
สองหมื่น กว่า
<laughs>
ตกใจก็เป็นคุณปูนั่นแหละ <laughs> ที่ส่งมาตื่นเต้นมากเหมือนกัน
ตื่นเต้นนี่ตอนนี้คุณปูป๊อปมากนะคะที่ Play Channel ของเรา
ป๊อปมาก ใช่ค่ะถามคุณเต๋าถามคุณเต๋าดีกว่านะคะว่าเออพอเจอคุณปูแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำอะไรกันก่อนอย่างแรก
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะไป ไปบ้านราชาวดีกันก่อนครับผมไปทำบุญไปเลี้ยงอาหารน้องๆ
อื
ค่ะ
ม
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไปทานข้าวกัน
อื
อ่า
ม
ไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไป บ้านสวนทิพย์ไปบ้านร้านอาหารที่อร่อยมาก
ไป
อ่าเพราะว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ทานกันด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับผม
อ่า
โอ้เห็นแล้วน่ากินเหมือนกันเนาะอาหารน่ะ
เนาะอ่าไหน
ใช่
อืม
ไหน
ฮะก็ไปกินด้วยกันนะครับ
โอโอไม่ได้ค่ะต้องเราต้องให้สิทธิของเอ่อคนที่เข้ามาประมูลนะคะพวกเราไปไม่ได้ค่ะเราไปแย่งอาหารไม่ดีค่ะ
ใช่อ่ะ <laughs> ดูไม่งามนะคะเอาล่ะถามปุ้ยนิดนึงดีกว่าว่าทำไมถึงสนใจโครงการนี้แล้วแบบว่าทุ่มสุดตัวให้กับให้กับโครงการนี้คะ
ดูไม่งามค่ะ
อ๋อก็โครงการนี้นะครับก็คิดว่ามีประโยชน์มากก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือได้บุญใช่ไหมครับอันที่สองก็คือได้กินข้าวกับศิลปินที่ชื่นชอบพอดีเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของน้องเต๋าเขาอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่อันนี้มันก็เป็นโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม
อ๋
อืม
ก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ่อกิจกรรมนี้แบบคุ้มค่ามากเลยครับ
อ
อ
ถึงถึงบอก
ว้าว
ืม
ว่าแบบยังได้ไปกินข้าววันนี้จะคุณเลยนะครับ
โอ้ย
โอ้โห เมื่อกี้หนุ่มเต๋าเขาก็บอกแล้วนะว่าเขาจะพาคุณปูไปทำอะไรบ้างแล้วถ้าคุณปูได้อยู่คุณเต๋าแล้วคุณปูจะทำอะไรกับคุณเต๋าพูดอะไรเขาเป็นอย่างแรก
อย่างแรก เป็นอย่างแรกทำอะไรมันฟังกึ้มกิ่มเหมือนกันนะเออ
อย่างแรก ฟังดูกุ้มกิ่มทำไมพูดอะไรดูกุ้มกิ่มตลอดเวลา
อืมก็อันนี้มันเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับตอนนี้ยังบอกไม่ได้
เฉพาะหน้า ว้ายเพราะว่าจะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ตายแล้วอันนี้ไม่ยอมบอกกันก่อนไง
ทีมงานต้องเก็บภาพบรรยากาศให้อย่าหลุดเลยนะคะอ่าเอาล่ะ
อืม อ่ะเอาเป็นว่าต้องขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะคะขอให้สนุกแล้วก็ขอให้ได้บุญกันเยอะๆค่ะ
อืม นะขอบคุณนะคะเต๋าขอบคุณนะคะคุณปู
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าแบบนะว่าสูงขนาดนี้เดี๋ยวเดือนหน้าไม่รู้ว่าจะสูงเท่านี้หรือเปล่าแล้วก็ติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะว่าใครจะเป็นหนุ่มน่ากินคนต่อไป
ใช่ค่ะส่วนภาพนะความประทับใจที่ทั้งสองคนเนี่ยรวมถึงกวนแก๊งเพื่อนของคุณปูเนี่ยจะไปเที่ยวกันเดี๋ยวได้ดูแน่นอนวันอังคารหน้าเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวคุณปูจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่เมื่อกี้อุบอิบเอาไว้
อืม ไม่ยอมบอกกัน
เออไม่ยอมบอกด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยดูกันเนาะแต่
อืม